สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยที่เจ็ด เรื่องครอบครัวแสนสุขนะคะ ดูสิคะว่าเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูสาระที่ควรรู้นะคะ หนึ่ง สายใยครอบครัว สอง สายสัมพันธ์ในครอบครัว สาม หน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว สี่ กิจกรรมแสนสนุกในครอบครัว ห้า ดูแล ซึ่งกันและกันในครอบครัวนะคะ เรามาทบทวนก่อนเข้าสู่บทเรียนนะคะ สายใยครอบครัว ข้อที่หนึ่ง สายใยครอบครัว สายใยครอบครัวประกอบด้วย คนมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปที่มีความผูกพันกัน สัมพันธ์กันทางสายเลือด หรือว่าทางกฎหมาย ความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัว มีลักษณะแตกต่างจากกลุ่มอื่นในสังคม สมาชิกในครอบครัวจะมีบทบาทตามที่สังคมให้ความหมาย เช่น บิดามารดา บุตร เป็นต้นนะคะ ต่อไป ความสัมพันธ์ในครอบครัว ความสำคัญในครอบครัว ก็คือ เด็กๆที่อยู่ในครอบครัวเดียวกัน มีการพูดคุย พูดคุยสัมพันธ์กันนะคะ สื่อสารกันอย่างสร้างสรรค์ จะมีในครอบครัวในสายสัมพันธ์ก็มีคุณปู่คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณป้าคุณน้าคุณอาในครอบครัวของเราจะมีความ สายสัมพันธ์กันนะคะ มีเด็กๆ มีลูกมีหลานนะคะ อันนี้คือสายสัมพันธ์สื่อสารการพูดคุยกัน นะคะ ต่อไปหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว บทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวนะคะ คุณพ่อ มีหน้าที่คุณพ่อคุณแม่ มีหน้าที่ทำงานหาเลี้ยงครอบครัวและดูแลสมาชิกในครอบครัวนะคะ อบรมสั่งสอนเด็กๆ เลี้ยงดูเด็กๆ เลี้ยงดูลูก และทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกนะคะ ช่วยกันทำงานบ้าน เช่น ช่วยทำอาหาร ช่วยซักผ้า ช่วยรีดผ้า ทำความสะอาดบ้าน ซ่อมแซมของใช้ในบ้าน รด ต้นไม้ ตัดหญ้า สมาชิกทุกคนสามารถที่จะช่วยเหลือกันได้นะคะ หน้าที่ของลูก ลูกมีหน้าที่อะไร มาดู ตอนนี้เราอยู่ในช่วง โรคระบาดเราก็เรียนรู้อยู่ที่บ้านเนาะ หน้าที่ของเด็กๆมีอะไรอยู่ที่บ้านอ่ะ อ่านหนังสือ ทำการบ้านช่วยงานบ้านคุณแม่ เช่นล้างจาน รดต้นไม้ ออมเงิน ออมเงินก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ พักค่ายปรองดองกัน มาดูกิจกรรมที่สี่ กิจกรรมแสนสนุกในครอบครัวเรามีอะไรบ้างเราทำอะไรบ้างที่บ้าน นะคะ เช่นการดูทีวีร่วมกัน รับประทานอาหารทำงานบ้าน เพื่อ สร้างความอบอุ่นในครอบครัวนะคะ เห็นไหมคะ เราช่วยกันทำความสะอาดบ้านจะให้คุณแม่ ทำงานบ้านคนเดียวได้ไหมเอ่ยคุณแม่คนเดียวก็ไม่ไหวนะคะเด็กๆพอช่วยได้ก็ช่วย เล็กๆน้อยๆเช่น ถูบ้าน ล้างจานช่วยคุณพ่อคุณแม่มาดูกิจกรรมของเด็กๆบางคนช่วยได้หลายอย่างเลยเห็นไหมคะ เด็กๆส่งความดีมาให้คุณครูดู คุณครูก็จะส่งต่อความดีไปให้คนทั่วไปได้รับชมว่าเด็กๆสามารถที่จะช่วยงานบ้านได้ นะคะ กิจกรรมการพักผ่อนร่วมกันในวันหยุดของครอบครัวนะคะสร้างความอบอุ่นความรัก การรับประทานอาหารร่วมกันก็เป็นกิจกรรมของครอบครัวนะคะ มาดูเนื้อเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ การดูแลซึ่งกันและกันในครอบครัว พ่อคอยดูแลแม่ดูแลสมาชิกในครอบครัวดูแลลูกๆดูแลเรื่องการหาเงินให้เด็กๆใช้ แม่มีหน้าที่คอยดูแลบ้าน ดูแลลูกๆดูแลอาหาร ดูแลเมื่อลูกๆหรือคนในคนในสมาชิกในบ้าน เจ็บป่วยนะคะ เมื่อมีคนในบ้าน ไม่สบาย คุณแม่ก็เป็นคนคอยดูแลพาไปหาคุณ หมอนะคะ อ่ะคุณแม่ดูแลเรื่องอาหาร ให้เด็กๆให้ทุกคนในบ้าน ความสะอาดให้เด็กๆนะคะ ดูแลเรื่องเสื้อผ้า การแต่งกายนะคะ ชุดนักเรียนชุดใส่เล่นให้สะอาดเรียบร้อย เตรียมของชงของใช้ให้ลูกๆทุกอย่าง ช่วยกันดูแลความปลอดภัยของทุกคนในครอบครัวคุณพ่อก็คอยดูแลคุณแม่ก็คอยดูแลนะคะ เด็กๆก็ต้องดูแลตัวเองยิ่งช่วงนี้เป็นช่วง ระบาดโรคระบาดนะคะ มาดูคุณค่าพระวรสารค่ะ กล่าวถึงความรักความเมตตานะคะ พระเยซู เจริญชีวิตที่เป็นแบบอย่างของความเมตตา พระองค์เมตตาต่อทุกคน คนเจ็บป่วย คนตกทุกข์ได้ยาก และคนด้อยโอกาส การงาน พระเยซูสอนให้เรา เห็นคุณค่าของการทำงาน ผู้ที่ทำงานก็สมควรได้รับคำตอบแทน ค่าตอบแทนนะคะ วันนี้ คุณครู สอนเด็กๆเรื่องการดูแลซึ่งกันและกัน ให้เกิดความรักความอบอุ่นนะคะ ทุกคนในครอบครัวก็ต้องดูแลซึ่งกันและกัน ให้ปลอดภัย ให้อยู่อย่างมีความสุข แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ